อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเขายังเด็กอยู่นะ เขาก็ต้องดูจุดอายุก่อนว่าเขาต้องจุดเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูที่หน้านี้ หน้า40 47 48ของเราอะ ว่ามันมีจุดอายุอย่างเงี้ย อ่ะ จุดอายุโอ้ยจะขาดหมดแล้วตำราพี่ อ่ะ จุดอายุเขายังเด็กอยู่ใช่ไหม เขาอยากรวย เขาเพิ่งอายุ20เขาจะมาสักลายมือกับเรา เราก็ต้องลากขึ้นไปจุดตรงนี้ใช่ไหม ลากขึ้นไป ลากขึ้นไปต่อจากเส้นวาสนา ลากขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเขาอายุเท่าไหร่30ไปแล้ว40ไปแล้วเขาก็ลากจากตรงนี้30ไปแล้ว ถ้า40ไปแล้วก็ลากจากตรงนี้ นะ มันถึงจะรวดเร็ว ก็เหมือนที่หนูบอกว่าหนูทำพลาดอะมาอยู่ตรงเนี้ย ถึง50แล้วเมื่อไหร่จะได้คู่ครองล่ะ ถูกปะคู่ครองจะดีเมื่อไหร่ล่ะ โอ้รอจนหัวงอกคู่ครองถึงเป็นคู่บุญคู่บารมี อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะโชคดียังไงนะคะ เราก็ดูจุดอายุ ถ้าเขามาทำกับเราเขาอายุมากแล้วเนี่ยเขาอายุ40กว่าแล้วเหมือนพี่เนี่ย ก็ทำจากเส้นใจขึ้นไปเลย นะคะ แต่ถ้าเขายังเด็กก็ทำจากนี้จากล่างตรงนี้นะ ขึ้นไปนะ จะทำวาสนาต้องดูจุดอายุด้วย ไม่ใช่เติมมั่วๆนะคะ เติมไม่ตรงจุดอายุ มันจะได้โชคดีตอนไหนนะคะ มันก็ต้องตามจุดอายุ